ทุกคนรู้ไหมว่า 90% ของคันเบ็ดที่หักอ่ะมันเกิดจากการจัดเก็บ และการเคลื่อนย้ายในการเดินทางไปตกปลาของเรานี่แหละ จะดีกว่าไหมถ้าเรามีวิธีป้องกันให้คันเบ็ดของเราไม่หักในการเดินทางและการจัดเก็บได้ วันนี้ผมมีเจ้านี่มาแนะนำตัวเก็บคันเบ็ดแบบ2ท่อน มีแบบปลายหุ้มด้วย ไปดูกันใช้แบบไหน ใน1ชุดจะมีให้2ชิ้นแบบนี้ใน ชิ้นแรกจะเป็นชิ้นรัดด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นแบบนี้ มาต่อที่ด้านบนครับ ด้านบนจะเป็นแบบนี้ครับ ชิ้นแบบนี้มาให้เพื่อรัด กันปลายคันหักนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกเหมือนกัน ปรับขนาดตามความของคันได้นะครับ สามารถใช้ทั้งเบสและสปินได้เลยนะครับ หุ้มแบบนี้ นี่ ก็รัดได้เลย เอาให้แน่นหน่อยนะครับ จะได้ไม่เคลื่อนไม่หลุด เสร็จแล้วแค่นี้เอง เราก็จะได้แบบนี้เลย อันนี้ด้านล่าง อันนี้ด้านบนแบบมีปลายหุ้มนะครับ นี่ทำให้เราเดินทางได้อย่างปลอดภัยและจัดเก็บได้อย่างสมบูรณ์ปลอดภัยแน่นอนนะครับคันเบ็ดของท่าน ในราคาที่คุ้มค่ามากๆ ราคา1ใบแดงมีทอนแน่นอน แต่ถ้าซื้อ2ชิ้นจะถูกกว่านะ เอาไปถ้าเราพร้อมกันแล้ว เดินทางตกปลาดีกว่า วู้